วันเวลาหมุนความเดียวดายผ่านใจดวงนี้ทุกวัน ไม่มีใคร ข้างกัน อ้างว้างจนน่าสงสัย ถูกถามเสมอว่าทำไมกันป่านนี้ไม่มีผู้ใด หรือไม่มีรักในหัวใจ จะมอบให้ใครที่ไหน เปิดใจตรงนี้เลยคำว่ารักฉันมีให้แทบล้นใจ แต่ยังไม่มีที่ใช้ก็เท่านั้นเองพร้อมกัน อยากบอกรักกับใครสักคน อยากใช้หนึ่งคำคำนี้ พูดให้ใครฟังดี เป็นเธอจะได้หรือเปล่า หากว่าเธอยินดีรับไป ใจฉันคงไม่เงียบเหงา พร้อมจะบอกรักให้เบาเบา แต่เธอเต็มใจให้ฉันใช้มันกับเธอ เพราะชีวิตไม่ง่ายจะเจอกับคนหนึ่งคนที่ใช่ ฉันเลยเก็บรักไว้ เพื่อเจอคนที่พอดี แต่แล้วกี่หนพบคนดูเหมาะ ก็มีเจ้าของทุกที หวังว่าเธอนั้นคงไม่มี ไม่หวังมากไปใช่ไหม เปิดใจตรงนี้เลยคำว่ารักฉันมีให้แทบล้นใจ แต่ยังไม่มีที่ใช้ก็เท่านั้นเอง อยากบอกรักกับใครสักคน อยากใช้หนึ่งคำคำนี้ พูดให้ใครฟังดี เป็นเธอจะได้หรือเปล่า หากว่าเธอยินดีรับไป ใจฉันคงไม่เงียบเหงา พร้อมจะบอกรักให้เบาเบา ถ้าเธอเต็มใจให้ฉันใช้มันกับเธอ ขอเสียงคนมีความรักหน่อยได้ไหมครับผม เปิดใจตรงนี้เลยคำว่ารักฉันมีให้แทบล้นใจ แต่ยังไม่มีที่ใช้ก็เท่านั้นเอง อยากบอกรักกับใครสักคน อยากใใจหนึ่งคำคำนี้ พูดให้ใครฟังดี เป็นเธอจะได้หรือเปล่า หากว่าเธอยินดีรับไป ใจฉันคงไม่เงียบเหงา พร้อมจะบอกรักให้เบาเบา ถ้าเธอเต็มใจให้ฉันใช้มันกับเธอ ช่วยเต็มใจหน่อยได้ไหม ให้ฉันบอกรักเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ รักกันครับรักเหมือนกันครับ นะครับก็วันนี้เท่าที่ดูมาก็ มีแต่แฟนคลับ วัยผู้ใหญ่เนาะ นะครับผมเด็กๆก็มีเด็กๆก็มีเด็กๆก็มีจ้ะ วัยรุ่นวัยรุ่นใช้คำว่าวัยรุ่นดีกว่า วัยรุ่นเหมาะสมกว่ารุ่นไหนครับ นะครับก็ รุ่นเนี้ย รุ่นไหนก็รักครับผม นะครับ เมื่อกี้มีคนบอกว่าวันนี้จะไม่มีการแบ่งแฟนคลับกันสีไหนสีไหนนะครับสีฟ้ากับสีเขียวรวมกันเป็นสี มีคนมาว่าผมบ้างทีเนี้ยไม่มีใช่ไหมไม่มีใครว่าผมใช่ไหม ใช่เปล่า ปกป้องเปล่า นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับด้านหลังด้วยนะฮะผมอยากจะเดินไปหามากเลยแต่ว่าตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวค่อยแหวกค่อยแหวกแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวผมให้สัญญาณนี้แล้วแหวกแล้ว ใช่ไหม ถ้าบอกเงี้ยปุ๊บเตรียมนะ แสดงว่าจะไปแล้วโอเค นะครับวันนี้ก็ มีความสุขเนาะเห็นทุกคนหน้าตาแบบว่าเปล่งปลั่งกันมาทำบุญกันมานะครับชื่นมื่นกันเลยนะครับพุงยื่นกันด้วย นะ กินอิ่มหนำสำราญ พุงนี้ไม่เกี่ยวมีอยู่แล้ว นะครับอย่าลืมออกกำลังกายบ้างแล้วกัน นะเป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะครับผมขอให้ทุกคนบางทีก็ ข้อเข่าแย่ถูกแล้วครับผมอายุก็หลายหลายเยอะแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะแฟนคลับของกัน นะ แฟนคลับนี่ก็เด็กๆเยอะนะครับผมวันนี้ก็ผู้ใหญ่เยอะเหมือนกันนะผู้ใหญ่เยอะเหมือนกันนะ เพิ่งรู้เหมือนกันผู้ใหญ่เยอะ ไม่พูดเรื่องอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับผม แต่สิ่งสำคัญนั้นกว่าหัวใจเราเด็กมาก เพลงอะไรแล้วต่อไป เอาเพลงต่อไปเพลงนี้เป็นเพลงแบบสบายๆโยกๆครับผมไปหมอกหรือควัน